ผม ooy & ok ครับ ครั้งนี้นะครับผมก็จะมาสร้างบ้าน TNT ตามกระแสนะครับผม มาครับ อาจจะ รอรอ รอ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  รอรอรอให้เสร็จมาพอดีเลย นี่ครับ ซึ่งผมสร้างไปแล้วนะครับ ซึ่ง เด้งออกคลิปมาได้นั่นเองนะผมก็เลยต้องสร้างใหม่ นั่นเอง เด้งออกอัดคลิปมาได้
แก้ไขเรื่องไม่ได้แล้วจะทำยังไง รัฐบาลเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเอาทุกปัญหามาเห็นว่ามันเยอะมาก
เจอเฮ้อ กูก็สร้างต่อเลย
เอาเรื่องของการทำก่อน ทำก่อนทำหลังก็คนละทำไปทำมามันก็ทำทุก
หวังว่าจะไม่เด้งออกอีกนะ
นะก็เพียงแต่ว่าขอร้องแล้วกันนะให้ช่วยกันปรับตัว แล้วก็อาศัยเวลานะต้องอดทนกันหน่อยเพราะเราอดทนกันมานานแล้วเป็นสิบปีมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นคำพูดต่างๆที่มันเหมือนเลี้ยงไพ่ ไม่จริงใจอย่าไปเชื่อมากนะอย่าไปคล้อยตาม นะเพราะที่ผ่านมาทุกคนก็อยู่ในอำนาจทั้งสิ้นนั่นแหละทำอะไรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาบ้างหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย นี่ครับผม
นะส่วนที่ดีก็มีเยอะ
บ้านของเรา
เพราะฉะนั้นก็พยายามหาวิธีที่จะที่ดีแล้วกัน
ใครกินหญ้าอ๋อ
นะ เราต้องส่งเสริมให้เข้มแข็งนะครับทุกระดับ
คุณแกะ
นะมัน หนุนอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้หรอกครับนะเพราะคนมันมีหลายหลายประเภทด้วยกันหลายอาชีพด้วยกัน
ซึ่ง ตรงนี้ผมก็จะเอาเป็น
ต้องพยายาม
TNT เหมือนกัน
คนทางบ้านในเรื่องบัตรประชาชน นะอย่าไปรอความช่วยเหลือ นะถ้าไม่มีกฎหมายก็ไม่ให้หรอกนะครับให้ไม่ได้
สวัสดีดอกตะวัน
ที่กฎหมาย
ออกไป
เพราะฉะนั้นอย่าไปแก้ปัญหาแบบเบาๆหรอกปัญหาที่อยู่ทุกคน
ไอ้แกะ
นะงบประมาณก็คือมหาศาล
บอกให้ออกไปไงไม่งั้นโดนบึ้มไม่งั้นโดนบึ้มแดะแดะแดะ
งบประมาณมหาศาล นะครับมีทุจริตเหล่านี้ผมเพียงยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ผมต้องการให้ทุกคนตระหนักว่าไม่ว่าเป็นรัฐบาลนี้รัฐบาลไหน ก็จะต้องเป็นรัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่เป็นรัฐบาลของสามเสียงหรือรัฐบาลของคนที่ลงคะแนนให้เท่านั้น นะรัฐบาลวันนี้กำลังแก้ปัญหาทุกอย่างทั้งหมด
สร้าง
ก็ต้องทำกันต่อไปนะเรื่องนี้นอกระบบผมไม่พูดกัน
เดี๋ยวให้สร้างเสร็จก่อนก้อยมา
จะทำไปอย่างไร
บล็อกสุดท้ายใช่แล้ว
อย่างนั้น
โอเค
การอย่างบูรณาการและต่อเนื่องมันถึงจะแก้ปัญหาได้ยั่งยืน เช่นการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมภาคใต้
นี่
ก็เห็นอยู่แล้ว
ซึ่งตัวผมก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับผมนี่ หล่อปะล่ะ
ขวางทาง
โอ้โห มาดูข้างในบ้านกันเลยครับผม ข้างในบ้านก็มีทอร์ชนะครับผมนะ มาแล้วก็จะมาระเบิดเลยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องแก้ไขให้เป็น
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
คนเดือดร้อน
ซึ่งเราก็เตรียมหลบไปเลยนะผม
ก็ขอให้อย่าดื้อ
เตรียมไปให้ไกลที่สุดนะครับผม
แล้วเราจะต้องเสียเงินไปอีกเท่าไหร่ท่านต้องเดือดร้อนอีกเท่าไหร่
เพื่อบักบักว้า
เมื่อเร็วนี้นะขอบคุณประชาชน
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห โอ้โห เหลือแค่นี้เหรอ
ช่วยเหลือผู้ ได้รับผลกระทบภาคใต้นะครับวันนี้มียอด
เอาตรงนี้ก็ระเบิดแล้วเนี่ย
ก็เอาไปทำเรื่อง
เอาบล็อกล่องหน
ไปก่อนที่เหลือเดี๋ยว
บล็อกล่องหน
ไปในกิจกรรมอื่น
บล็อกล่องหนครับผม
ปัญหาน้ำท่วมฝนแล้งเนี่ย
บล็อกล่องหนครับผม
ระบบ แก้ทั้ง
เจอบล็อกล่องหน
แรกคือต้นทาง
โอเคครับ ก็ถือว่า
ลุกมีดป่า
มันระเบิดได้จริงครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบให้แรงกว่านี้ก็แล้วกัน โอเคครับ เราก็จะสร้างแบบ roller coaster ขึ้นไปนะครับผม มา จะไปวิ่งหนี เฮ้ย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 บัก เปิดระเบิดอะไรตรงนู้น โอ้โห ไประเบิดอะไรตรงนู้น เราจะระเบิดแบบมั่วๆนะครับผม
ประเด็นสำคัญนะมันต้องจัดหาแหล่งน้ำ
โอ้โห อย่าเพิ่งระเบิด
ดินถม
โอ้โห กระเด็นกระดอน
มีปัญหานอกเขตชลประทาน
นี่น้ำตก
ถ้ามีน้ำ
น้ำตก โอเคครับอ้วขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ part หน้า เจอใหม่คลิปหน้า ไม่ใช่ part หน้า บ๊ายบายครับ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าที่ขาดไม่ได้ก็คือกด subscribe ด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะลาด้วยอันนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe ฉลอง ว้าว กด subscribe ด้วยนะ วู้ฮู้ ตุ้ม เย่พุก กด subscribe ด้วยนะครับ จุดพลุฉลอง ยูฮู